ผู้ซอยพี่น้อง ซอยมากิน หมดไล่ผู้หนึ่งย่างผู้หนึ่งค่ะพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย เบบ มิดค่ะ บ่ติงเลย แซ่บแฮงข้าวเฮา มันสิบ่ขึ้นฮอดรถดอกนะนี่ เบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 เอากิน นี่ค่ะ กินเป็นๆ พี่น้อง หมด แซ่บคัก อันใดไฮ่นานะ คือบ่ลงไปเก็บกิน มันหล่นบักหลายๆ หนึ่ง เบิ่ง มากินในผาแยงหมู่นี่ โอ้ย โพดเลยเด้อ เออ พู้น ลงไปกินอยู่ในไฮ่นาพู้น พู้น หมู่ละแบกขึ้นมา เพิ่นน่ะมากินในผาแยงหมู่ ในไฮ่นาบ่อึดบ่อยาก เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ ขี้ดื้อ เบิ่ง พู้น พู้น ไปแล้ว พู้น ไปกินอีกแล้ว พู้น พี่น้องเอ้ย